สร้างรายได้ประจำกับแฟรนไชส์ bigbot ฮะ bigbot by Big Om นะครับ part แรกเนี่ยเราคุยกันไปแล้วนะครับว่า เอ ไอ ทำหน้าที่อะไรบ้าง ทุกคนติดตามที่ part แรกก่อนแล้วมาดู part สองเลยครับ ทุกคนจะเข้าใจใน สอง part นี้อย่างชัดเจนเลย part แรกเราคุยกันแล้วนะฮะ เอ ไอ ทำหน้าที่อะไรบ้าง ปิดการขายกับเราส่งข้อมูลรีวิวทำวิดีโอทำภาพ กระตุ้นให้สมาชิกให้ member นะครับมีการซื้อมีการใช้แล้วก็ติดตามนะครับรวมทั้งประมวลผลคำนวณรายได้ของเราใช้ เอ ไอ ทั้งหมดเลย นะครับสบายมากๆแต่ที่เราพูดกันก็คือว่าถ้าปิดการขายเราจะมีรายได้ที่ หกร้อย Big Point ต่อหนึ่งแฟรนไชส์และสมาชิกในทีมของเราไปขยายแฟรนไชส์เราได้ หนึ่งร้อย Big Point นั่นเป็นรายได้ที่เราเนี่ยแค่ปิดการขาย มันไม่สามารถทำให้คุณมี passive ได้ เหมือนคุณขายสินค้าน่ะวันนี้คุณขาย สอง วันคุณไม่ขายคุณไม่มีรายได้ แต่ผมจะมาพูดว่า passive ที่นี่มันเป็นอย่างไรนะฮะโอเค เวลาบอทปิดการขายเนี่ยนะฮะบอทเนี่ยพอปิดปุ๊บเนี่ยเราจะได้ หกร้อย Big Point หรือ หนึ่งร้อย Big Point Big Point เหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้เราอีกต่อหนึ่งนะฮะคือถ้าตัวเราเนี่ยเข้าไปช้อปปิ้งในระบบ Big Market ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ bigbot เนี่ย Big Market เนี่ยจะมีทั้งออนไลน์และก็ on ground ออนไลน์ก็คือในระบบนะครับ on ground ก็คือต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยจะมีพันธมิตรของ bigbot คุณสามารถเข้าไปใช้บริการได้ แต่ถ้าเกิดคุณเอา Big Point เข้าไปช็อปออนไลน์หรือ on ground คุณจะได้เงินคืนกลับมา สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะในฐานะที่คุณจ่ายคุณได้ร้อยละสองบาทกลับมาเลย แต่ถ้าเกิดทีมงานของคุณด้านล่างที่เป็นแฟรนไชส์ของคุณทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะ เขาไปทำการช็อปไม่ว่าจะเป็นช็อปในระบบหรือช็อป on ground ตามต่างจังหวัด คุณจะได้เงินคืนกลับมาพันละห้าหรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณบอกว่าพันละห้าน้อยจังคุณโอม คิดอย่างนี้ฮะ วันนี้ผมขยายแฟรนไชส์สิบแฟรนไชส์สิบแฟรนไชส์ไปขยายต่ออีกสิบเป็นร้อยแฟรนไชส์ร้อยแฟรนไชส์ไปขยายอีกสิบเป็นเท่าไหร่ฮะพันแฟรนไชส์พันแฟรนไชส์ไปขยายสิบเป็นหมื่นหมื่นไปขยายคนละสิบแฟรนไชส์ได้หนึ่งแสนแฟรนไชส์ หนึ่งแสนแฟรนไชส์ถ้าเกิดว่าแต่ละคนไปช้อปปิ้งคนละ หนึ่งพัน เราจะได้ห้าบาท แล้วถ้าเกิดว่าเรามีอยู่ หนึ่งแสน คนสมาชิกภายใต้ของเรา หนึ่งแสน คน หนึ่งแสนคูณห้านั่นคือ ห้าแสน บาทจากการช้อปปิ้งของแฟรนไชส์ภายใต้ระบบของเรา ช็อปเท่าช็อปเมื่อไหร่ก็ได้ช็อปเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เรียกว่า passive หรอฮะไม่พอนะไม่พอนะฮะ เพราะว่า Big Point ตัวนี้ไม่ได้เพียงแค่ช็อปในระบบอย่างเดียวนะหรือตามต่างจังหวัดอย่างเดียวเขายังเปิดโอกาสให้คุณเนี่ยสามารถให้ เอ ไอ เนี่ยโอนเงิน Big Point ของคุณที่เกิดจากการขาย bigbot เนี่ยนะฮะ เข้าบัตรที่เรียกว่า G Card ซึ่งเป็นลายเส้นของ Mastercard ต้องบอกนะฮะบริษัทแต่ละบริษัทกว่าจะได้ตัวนี้มาใช้นะฮะระบบการโอนเงินจ่ายเงินแบบนี้ต้องขออนุญาตทางราชการถูกต้องและจะต้องได้มีมาตรฐานที่ Mastercard จะอนุมัติด้วยถ้าไม่มีมาตรฐานพอก็ไม่ได้แน่นอน พอเราสั่ง เอ ไอ โอนเงินเข้าไปที่นี่นะครับเราก็สามารถเอาไปช้อปปิ้งได้ทั่วโลกที่มีสัญลักษณ์ของ Mastercard จะนอนจะกินจะเที่ยวจะช็อปได้เต็มที่นะครับและถ้าเกิดว่าเราอยากได้เงินสดคุณก็โอนเข้าพร้อมเพย์ของคุณแล้วคุณก็ถอนเงินออกมานี่คือรายได้ แต่ถ้าเกิดว่าทีมงานของเราที่มีอยู่ หนึ่งแสน สาขาตอนนี้ หนึ่งแสน แฟรนไชส์เนี่ยเขาโอนเข้าบัตรคนละ หนึ่งพัน บาทเราจะได้พันละสองบาท พันละสองบาทเรามีอยู่ หนึ่งแสน คน หนึ่งแสน คูณสองนั่นคือ สองแสน บาท แค่เพียงเขาโอนเงิน Big Point รายได้ของเขาเนี่ยโอนเข้าบัตร G Card เราได้แล้วพันละสองถ้าเรามีสาขา หนึ่งแสน สาขา หนึ่งแสน สาขาคูณสองหมายความว่า สองแสน นั้นแหละรายได้ของเรา ประจำไหมฮะ ประจำสิครับ เพราะทุกคนเมื่อเกิดรายได้จะทำสองทาง ถ้าไม่ช้อปปิ้งในระบบ Big Market ก็โอนเข้า G Card มีรายได้หมดเลย ย้ำอีกทีนะช้อปปิ้งเนี่ยเราได้ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ้าโอนเข้าบัตรเราได้ ศูนย์จุดสอง ซึ่งการขยายแฟรนไชส์ต้องบอกทุกคนเลยฮะว่าจาก สิบ แฟรนไชส์ของคุณมันสร้างแสนแฟรนไชส์ได้ไม่น่าจะยากเย็นสำหรับโลกออนไลน์ เพราะนี่คือซอฟต์แวร์ ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์นะมาดูแลรูปร่างมาดูแลสุขภาพ ซึ่งคุณคือบอกเลยว่ามันยากมากที่คุณจะขยายแฟรนไชส์ได้ หนึ่งแสน แฟรนไชส์แต่ที่นี่เป็นซอฟต์แวร์เป็นบอทคุณว่ามันง่ายไหมในการขยายจาก สิบ สาขาของคุณออกไป ฟังแล้วอยากรู้เรื่องแบบนี้เพิ่มเติมนะครับ เรามี meeting สนใจแจ้งมาเลยครับ BigBot by Big Om ฮะ